สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนเช้าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ตื่นมามาอุ่นข้าวนะครับ มาอุ่นข้าวเย็นเนาะ วันนี้บ่ได้แจกข้าวนะ ข้าวเหลือหลายอยู่นะครับ อากาศก็เย็นขนาดครับวันนี้นะครับ กันหุงข้าวหุงหยังก่อนเนาะ น้องใบยังบ่ตื่นเตื้อนะครับ น้องใบยังนอนอยู่บนพุ่นอยู่นะครับ ก็ลงมาก่อนเนาะ แม่บ้านไปกับปั๊มนมนะครับ ช่วงนี้นะปั๊มนมก่อนนะครับ เดี๋ยวปั๊มนมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็ขึ้นไปเอาลูกนะครับ แม่บ้านก็จะมาเยียะกับข้าวต่อเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปฮอสวนนะครับ มาสวนหลังบ้านนี่นะครับ มีมะเขือนะครับ มีเก้าหมากกล้วยเตดนะครับ แล้วบรรยากาศที่หลังบ้านนี่เหมาะขนาดนะครับ หันตรงน้มตรงน้านะครับปุ่นนะครับ แล้วมะเขือส้มนะนี่กำลังเหมาะเลยนะครับ ได้กินหลายรอบแล้วนะครับ ถึงมะเขือส้มถึงพริกนะครับ พริกก็ออกหน่วยออกหยังแล้วผมก็ใส่ปุ๋ยไปละเร่งเร่งอย่างก็เร่งผลนะครับนะผมก็ใส่ไปแล้วนะครับมะเขือส้มนี่ก็มีอยู่หลายพันนะครับ มีมัดสามพันนะครับ เดี๋ยวมาพอกันนะมีอย่างพองเนาะจะทำในบ้านก่อนนะผมลืมครับจะมีลูกท้อด้วยนะครับ มีอย่างพันอย่างพวกครับหลายๆอย่างตัวนะครับ แล้วก็มาพอเนาะทางบ้านนี่ก็มีนอกจากจะมีอันมะเขือส้มมีพริกแล้วก็ยังมีถั่วฝักยาวมีมะน้อยนะครับมะน้อยยาวนี่นะครับแล้วจะมีอ่าอย่างก็มะนาวนะยังบ่ออกเตื้อนะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็ระหว่างนี้ระหว่างรอข้าวสุกนะครับก็มาล้างถ้วยก่อนนะครับแม่บ้านเพิ่นก็ปั๊มนมอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่บ้านเพิ่นว่าอันอ่าขึ้นไปพอน้องใบแล้วน้องใบกำลังตื่นนะครับก็เอานมเอาหยังให้น้องใบกินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยออกมาตั้งนอกนี่มาพอแปลงผักนะครับว่าอันจะปลูกอันหยังตั้งใดพ้องนะครับมาบอกนะมาบอกผมไว้หน่อยผมจะได้ไปขุดไปเตรียมไว้นะครับระหว่างรอแม่รออันแม่บ้านเปิดเอานมเอาหยังให้น้องใบเสร็จหรือว่าน้องใบรับปูนนะครับถึงจะมาเนี่ยนะครับผมก็ล้างถ้วยล้างหยังก่อนเนาะแม่บ้านเปิดเดี๋ยวจะไปเนี่ยกับเขากับป่าต่อนะครับช่วงเจ้านี่อากาศเย็นนะครับตีเมืองปานเนี่ยนะครับเย็นมากๆเลยนะครับก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับตอนเจ้านะครับล้างถ้วยล้างอย่างเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะปากันนั่นไปตลาดนะครับรอน้องใบกินนมอย่างเรียบร้อยแล้วนะแม่บ้านเปิดเอานมให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับปากันไปตลาดกันเดินทางนะครับประมาณสักแปดโมงนี่ครับเดินทางจากเมืองปานนะครับมาแจ้ห่มนะครับอยู่คนละอำเภอนะครับประมาณสักสิบสามสิบสี่โลเนี่ยนะครับเป็นการวันติดนะครับโอ้กับเขากับป่าในของน่าขนาดนะครับเดี๋ยวบอกว่าจะเป็นอันกับข้าวเมืองพองนะครับเป็นผักเนาะหมูผักเมืองเมืองนะครับลูกจิ้นทมลูกจิ้นทอดนี่ก็มีหมดนะครับมีผึ้งมีมิ่มมีอย่างมีหมดเลยนะครับมาเป็นการค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับบอกเลยค่อนข้างใหญ่เลยครับมีผักผลไม้อย่างหลายๆอย่างนะกับป้าน้องใบนะเดินสักรอบก่อนนะครับเดินพอว่ามีอย่างขายพ่องเดี๋ยวกันเดินก็มาซื้อนะครับผลไม้หลากไม้ก็มีหมดเลยนะครับลองพอแต่ครับนักขนาดครับลองไปแอลพอนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับตอนเจ้าเนี่ยนะครับอยู่แถวแจ้โฮมเนี่ยผมบ่แน่ใจว่าอยู่บ้านอะไรอย่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหลังก็เนาะจะบอกกำหนึ่งนอกจากจะมีกับข้าวกับปลาแล้วก็ยังมีเสื้อผมเสื้อผ้ามีของใจเหมือนตลาดนัดทั่วไปเลยนะครับคนก็เดินเยอะครับนี่นะครับ
หลังจากลุกตลาดนะครับที่เจโฮมาแล้วกินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้วนะครับน้องใบก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องใบก็รับเนาะผมก็แม่บ้านกับป้ากันมาเพี้ยวหลังบ้านนี่นะครับหญ้ามันหกแกเนาะโอ้ขนาดนะครับเดี๋ยวกลัวงูนะครับแล้วก็อันพักมันจะบ่ใหญ่นะก็เลยมาเพี้ยวนะครับมาเพี้ยวแซะหญ้าแซะหยังเนาะแม่บ้านมันก็จะเตรียมปลูกผักปลูกหยังนะครับเขาก็แซะหญ้าแซะหยังไปเนาะเตรียมดินเตรียมหยังให้แม่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแม่บ้านก็จะปลูกพริกปลูกหยังก็ว่ากันปั๊มนึงนะครับเนี่ยเพี้ยว นะครับ เวลาเราเดินเราจะได้หันนะครับเนาะว่าอันมันมีสัตว์มีพิษก็มีหยังก็นะครับ แล้วก็อันมันจะผ่อแล้วมันงามตานะก็เผี้ยวหมดเลยครับ นี่คือกล้วยเตียดนะครับ เดี๋ยวจะมารอมันใหญ่เสร็จมันจะขุดนะครับ ไปปลูกให้มันตั้งฝั่งหนึ่งเนาะ นี่แม่บ้านไปก็ลกนะครับ ลกกาพริกลกหยังมา เดี๋ยวจะมาปลูกให้แปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีผักสลัดนะ แปลงนี้นะครับ ผักสลัด ผักคะน้าเนาะครับ อันนี้ก็จะไว้ผัดนะ คะน้านี่นะครับ ไว้ผัดเนาะ ส่วนอันผักสลัดนี่เอาไว้กับตำส้มกับหยังนะครับ ปู้นนะครับ แม่บ้านมันกำลังลกเนาะ ลกหญ้าตวย แล้วก็ลกกอพริกตวยนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้แปลงหนึ่งมันใกล้กันแก่นะครับ มันติดกันเนาะ เดี๋ยวมันจะบ่ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ผมบ่แปลง แปลงนาหมดแล้วนะครับ สับหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่บ้านเพิ่นก็มาปลูกเลยนะครับ โอ้ บ่ต้องว่านะครับ พริกนะครับ เป็นปู้นนะครับ ซาว โอ้ ซาวนี่บ่อยู่นะครับ สามสิบเก้าปู้นนะครับ พริกนะครับ มีตึงพริกอันจินดาแดงนะครับ กะเหรี่ยงนี่นะครับ หลายอย่างหลายพันธุ์นะครับ สูตรอ้าสูตรอานกัน มีทั้งซื้อมาปลูกนะ ซื้อมาเพาะกับอันมันออกเองนะครับ นี่นะครับ นี่แม่บ้านเพิ่นก็ปลูกนี่นะครับเนาะ เป็นหน้าที่ของแม่บ้านปลูกเนาะ ผมก็เผี้ยวหลังบ้านปู้นนะครับ ระหว่างนี้ก็รอฟังเสียงน้องไบร์ทตวยนะ น้องไบร์ทตื่นหรือยังจ้านะครับ ต้องฟอฟังเสียงตวยเนาะ บางเตื้อหาตื่นมาแล้วบ่ปะไข่อาจจะไห้นะครับ แต่บางเตื้อก็บ่ไห้นะ ส่วนใหญ่ก็บ่ไห้ ก็นอนเล่นหั้นในคอกหั้นรอนะครับ ปีกะทิก็อยู่ในตวยเนาะครับ น้องไบร์ทก็เล่นอยู่หั้นนะครับ หลังจากอ่าปลูกหยังเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็เข้าไปในบ้านนะครับ ไปผ่อน้องไบร์ทเนาะว่าน้องไบร์ทตื่นหรือยังจ้านะครับ มาปุ๊บน้องไบร์ทก็ตื่นแล้วนะครับ หัวก็ยังบ่หายเตื้อนะครับ เทอะอยู่นะครับเนาะ หัวเปียะหมดนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆ ช่วงแลงๆ นี่อากาศมันร้อนเนาะ หลังจากอันเยียะหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเล่นตวยลูกนะครับ มาเล่นเก๊อะเกิ่งๆ กับน้องไบร์ทก็ชอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็อันหาเวลานะครับ เล่นกับลูกเนาะ เสาร์อาทิตย์ตวยนะครับ มีเวลาได้อยู่กับลูกก็เล่นตวยลูกให้เต็มที่นะ ลูกบางเตื้อก็ใค่เล่นตวยเฮานะครับผม วันนี้เอาไว้เต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ